Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปวันนี้ฮะผมก็จะมาถ่ายพื้นที่ในรถให้ดูนะครับว่า มันประมาณไหนนะครับ เวลาเราเข้ามานั่งในรถกระป๋อนะครับสำหรับสมาชิกที่ถามกันเข้ามานะเพราะว่า ปกติก็ไม่มีรถให้ลองกันใช่ไหมเพราะมันไม่ใช่ <laughs> รถศูนย์ใช่ไหมครับ ก็อาจจะสงสัยกันว่า มันคับแคบไหมมันนั่งแล้ว มันลำบากมากไหมอะไรประมาณนี้นะ ผมนี่สูงประมาณ180นะครับ180ก็ พื้นที่หัวก็จะเหลือประมาณนี้นี่คือนั่งแบบ หย่อนๆหน่อยนะ แต่ถ้าสมมติว่านั่งหลังตรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะเหลือประมาณไงอะฝ่ามือกว่าๆนะเนี่ยประมาณนี้ก็ยังเหลืออยู่ครับ ก็ไม่ถึงกับ ขั้นชนนะเวลาเรา ขึ้นสะพานเจอคอสะพานกระโดดกระเด้งอะไรประมาณนี้มันก็ ไม่ถึงกับอึดอัดนะ ส่วนช่วงขาด้านล่างเนี่ย ก็ มันก็ได้นะ มันไม่ถึงกับขั้นลำบากครับ แต่มันก็ไม่ใช่สบาย แบบรถเก๋งอะนึกออกไหมครับ มันนั่งได้ใช้งานได้ปกติครับเนี่ย นะมันก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าด้านนี้มันก็จะมีติดตัวนี้หน่อยหนึ่งที่เป็นกระจกไฟฟ้าที่เอามาติดเพิ่มเติมปกติจะเป็นมือหมุนนะ ผมไม่แน่ใจว่าของเดิมถ้าเกิดสมมติเป็นแบบมือหมุนแบบเดิมๆเนี่ยองศาไอ้ตัวนั้นนะเวลาเรา ขึ้นสุดมันจะอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่ามันจะต่ำลงถ้าเกิดมันต่ำลงเนี่ยมันก็จะติดเข่าอยู่ดีแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ติด นะ มันก็ไม่ติดครับซ้ายขวานะ นี่คือ ความสูง180นะครับนะเบาะเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆมันเลื่อนได้นะมันเลื่อนแบบเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ได้แต่ผมตัวนี้ทำไม่ถนัดนะ มือถือกล้องด้วย มันจะเลื่อนไปข้างหน้าได้ครับแล้วหลังก็จะเอนไปอย่างเงี้ยได้หน่อยหนึ่งสำหรับคนที่ ตัวเตี้ยขาสั้นอะไรเงี้ย นะเบาะก็จะแบบ มันจะเอนเนี่ยมันจะเอนได้ครับหน่อยหนึ่งครับ ก็จะเอนอย่างนี้ได้ครับ แต่ถ้าคนตัวสูงมันก็จะเลื่อนเบาะ เข้าไปอย่างนี้ได้มันก็จะไม่ติดครับ แต่ถ้าถามความ ยังไงอะความสะดวกสบายมันคงไม่สะดวกสบายเท่ารถเก๋งครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบาก นะ บางคนก็เห็นคลิปที่ว่าผมไป ออกทริปเที่ยวอะนะ มันก็ถามว่ามันเมื่อยไหมขับไกลๆอ่ะมันไม่ถึงกับเมื่อยครับเพราะว่าบางครั้งเราขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็จะแวะปั๊มครับเป็นเรื่องปกติครับ เอาเป็นว่าพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเจ้ารถกระป๋อเนี่ยนะครับถือว่าไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานนะปกติทั่วไปนะ เพราะว่ามันก็ ดูภายนอกเนี่ยมันดูอาจจะเล็กนะครับแต่ภายในเนี่ยเขาทำมามันก็ คือด้านบนเนี่ยเขาเผื่อไว้เยอะอยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นกลางๆนะตัวที่ผมใช้อยู่นี่คือ Daihatsu S100 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นเก่ากว่านี้พวก S40 S30 เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ S80 อะไรประมาณนี้มันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆครับ นะไอรุ่นผมไม่มั่นใจนะแต่ว่ามันที่มันต่ำกว่า S100 ลงไปเนี่ยมันอาจ จะเล็กกว่านี้ครับพื้นที่มันจะแคบกว่านี้บางตัวก็หลังคาเตี้ยกว่านี้นะ แต่อันนี้ผมที่มารีวิวนี่คือ Daihatsu S100 นะ S100 แล้วก็ถ้าเป็นตัว S200 ที่มันใหม่กว่านี้ รู้สึกว่ามันจะกว้างกว่านี้หน่อย จะเป็นพื้นที่กว้างกว่านี้ออกไปอีกหน่อยหนึ่งครับ คือถ้ามันใหม่กว่ารุ่นผมไปเนี่ยมันจะกว้างไปอีก นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านล่างเนี่ย ถือว่าไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่าใต้คอนโซลเนี่ยขามันสามารถ สไลด์เข้าไปได้ครับนะมันก็เลยไม่แคบครับ นะ มันจะไม่เหมือนเรานั่งรถ กระบะ แคปครับนะ กระบะนั่นมันจะติดเบาะคนขับข้างหน้านี้เลยไงใช่ไหม ที่เรานั่งกระบะไอ้พวก double cab อะนะ นี่อย่างนี้ มันก็จะอย่างนี้แต่ว่าด้วยที่ว่าพื้นที่ข้างใต้ขาเนี่ยครับมันสามารถ เสือเข้าไปได้นะมันก็เลยไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ครับเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะเผื่อใครที่กำลังอยากจะได้รถกระป๋อไว้ใช้งานนะใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไว้ใช้ขับขี่ท่องเที่ยวแบบจริงจังเนี่ยมันคง ไม่สะดวกสบายเท่ารถ ทั่วไปนะครับรถเก๋งรถกระบะทั่วไปนะแต่ว่าถามว่าได้ไหมก็ได้ครับสนุกสนุกเพลินๆครับได้ครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับมีคำถามอะไรก็ถามไว้ได้นะใต้คอมเมนต์นะครับไว้ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปตอบแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ถามไปทางเพจเนี่ยบางครั้งมันพิมพ์เยอะอะ แล้วผมพิมพ์ไม่เก่งอะบางครั้งมันก็จะผิดๆถูกๆมันก็จะงงๆกันไปนะสู้ทำคลิปแบบสั้นๆแบบนี้ดีกว่านะตอบเข้าใจง่ายดีนะครับนะมันพิมพ์ลำบากจริงครับไม่ค่อยแม่นนะโอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ